นิทานอีสปเรื่อง ลิงกับนกขมิ้น มีนกขมิ้นตัวหนึ่งอาศัยอยู่ในป่าทำรังอยู่บนต้นไม้ต้นหนึ่ง โดยเลือกเอาตรงง่ามไม้สูงๆ คุ้มแดด คุ้มฝน และค่อนข้างปลอดภัยจากอันตรายที่มาจากสัตว์ร้าย และอยู่บนรังอย่างสงบสุขเรื่อยมา คราวหนึ่งเกิดฝนตกชุกชุมติดต่อกันมาหลายวัน จนน้ำฉ่ำฟ้าชุ่มแผ่นดิน ไม่ว่าฝนจะตกหนักหนาขนาดไหน ก็ไม่ทำให้เจ้านกขมิ้นเดือดร้อนอะไรเลย เพราะรังของมันคุ้มครองป้องกันลมและฝนได้อย่างเป็นอย่างดี และที่ใกล้ๆรังของนกขมิ้น มีลิงตัวหนึ่งนั่งหลบฝนอยู่ แต่ก็หลบไม่พ้น มันเปียกปอนไปทั้งตัว นั่งสั่นงันงกจนนกขมิ้นสงสารอดใจไม่ได้ จึงร้องถามว่า พี่ลิงจ๋า ท่านพี่มีลักษณะเหมือนอย่างมนุษย์ แต่ทำไมจึงไม่สามารถสร้างอยู่อย่างมนุษย์ล่ะจ๊ะ มาทนตากฝนอยู่ทำไม ลิงตอบนกขมิ้นน้อยว่า เมื่อก่อนนี้ฉันอาศัยอยู่ในถ้ำซึ่งมีทั้งอาหารและน้ำอยู่รอบๆบริเวณถ้ำแต่ตอนนี้ได้มีลิงแม่ลูกอ่อนหลายตัวมาอาศัยอยู่ ฉันสงสารแม่ลูกอ่อนเหล่านั้น ไม่อยากแย่งอาหาร ฉันก็ต้องออกมาหาที่อยู่ใหม่ แต่ยังไม่ได้ทำที่อยู่อาศัยเลย ฝนก็ตกหนักหลายวันแล้ว แต่ถ้าฝนหยุด ฉันอยากจะทำที่อยู่ใกล้ๆกับเจ้าได้ไหม นกขมิ้นน้อยตอบว่า ได้สิจ๊ะพี่ลิง เพราะฉันอยู่ตัวคนเดียว จะได้มีเพื่อนพ่อกับแม่ของฉันตายหมดแล้ว ลิงดีใจและลงมือทำที่อยู่อาศัยใกล้กับรังนกขมิ้น จากนั้นมาลิงกับนกขมิ้นก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ช่วยกันคิดแก้ปัญหา หรือเมื่อมีความทุกข์ก็ปรึกษาร่วมกันคิดแก้ปัญหา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การมีปัญหาและมีเพื่อนดีๆ สามารถแก้ปัญหาหรือทุกข์ที่เกิดขึ้นได้